One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถ อีกหนึ่งคันนะครับของช่างไก่วังดินวันนี้ลูกค้านำรถไถ เดินตามมาจากที่ไหนนะครับผมจะสอบถามลูกค้าของช่างไก่นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้เครื่องใหม่เลยแล้วเนี่ย
ครับ
เครื่อง
ล้อหนึ่งอย่างดี
เครื่องจีน
อ๋อเครื่องจีน
เครื่องจีน
อ๋อ
ลองคูโบต้าตัวเก่าก็แหละ
<laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
มันจะตาก
ตากครับ
อ๋อตากอ๋อนึกว่ามาจากเชียงใหม่ <laughs> เชียงใหม่ยัง
เดี๋ยวถ้าว่าเอาไปใช้นะถ้าพลาดนะเดี๋ยวตามมาอีกหลายคัน
อ๋อเป็น
ทำโชว์เลยช่างทำโชว์เลยครับตัวเนี้ย
มันคล้ายๆกับคูโบต้า ET เนาะ
ครับผมอันนี้ก็เอาเครื่องมาให้นะครับเป็น
อ๋อแต่เป็นเครื่องใหม่นะ
โกลเด้นโบใช่โกลเด้นโบ
ทำไม
เครื่องใหม่อ๋อ
11 แรง
กี่แรงครับเนี่ย
11แรงครับผม
11แรง
พร้อมตัวเครื่องนะครับผม
โมเล่ไม่มีเหรอ
มีครับมี
เอาอย่าไปลืมโมเล่
โมเล่
มีครับ
ลืมเด้อ
มีครับ
มาจากจังหวัดตาก ที่เชียงใหม่ที่ช่างไก่บอกเชียงใหม่คนละคนใช่ไหม
ยังคนละคน
อ๋ออันนี้มาโดยไม่ได้แจ้งหรือว่าแจ้งมาก่อนล่วงหน้าครับเนี่ย
4,000 บาท
ที่มานี่ก็มีแล้วแบบประเภทที่ว่าแจ้งแล้วบางทีก่อนหน้าล่วงหน้าก่อนที่ก็ลืม
อ๋อ <laughs> อันนี้รู้สึกหน้าสี่เนาะโมเล่หน้าสี่หรือหน้าสามครึ่ง
หน้าสี่ครับผมโมเล่อยู่ตรงนั้น
เอาลงแล้ว
เอาลงมาแล้ว
หน้าสี่
โมเล่หน้าสี่แจ๋วถ้าหน้าสี่นี่จะแจ๋วเลย
มันมีให้ผมสี่ครึ่งผมไม่เอา
อ๋อ
ผมมันใหญ่ไป
ใหญ่ไปใช่ไหมคือถ้าว่าเป็นทางเรียบเราก็ใช้หน้าสี่ใหญ่ดีแต่ถ้าเราไม่ใช่ทางเรียบเราก็ ถ้ามันอยู่ในนาก็หน้าสามครึ่งหน้าสี่ก็ประมาณนี้
อันนี้ผมกะว่าถ้าใหญ่ไปแล้วมันจะฉุดแรงกว่านี้
อ๋อ
มันจะกินแรงเครื่องอ่ะ
ครับ
เนาะจะทำให้เครื่องกำลังตก
จังหวัดตากนี่มา สองคนละ
อ่า
อ๋อนี่โอ้โหล้อนี่เอามาเตรียมมาพร้อมเลย
เตรียมมาพร้อม
นี่เป็นล้อของ ล้อยางใหม่เลยนะครับนี่
ยังไม่เลย
อ๋อกระทะนี่เป็นกระทะของรถปิกอัพรถผลไม้เนาะ
ครับ
โอ้โหแก้วเลย
รับน้ำหนักเลย
รับน้ำหนักอ๋อ ถอดมาอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ฮะถอดมาเป็นโครงเลยอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ซื้อมาเลย
อ๋อไปที่ไปซื้อมา
ใช่ไหมเพราะว่า
ทั้งเครื่องทั้งโครงอ่ะ
เอามาซื้อมาเลยจะซื้อรุ่นเก่ามา
อ๋อ
เอาใหม่หมด
KS72 ก็ส่วนมากก็รุ่นนี้ช่างไก่ทำไปสามคันละ
ครับผม
นี่คันที่สามเนาะของโครงกระทิงแดงตัวนี้
ก็น่าจะดูแล้วน่าจะ
เท่าไหร่ครับในโครงเฉพาะโครงเนี่ย
12,000 13,500
13,500อ๋อ
ของผม 12,000เนาะ
ก็ถือว่าโอเคนะ
ก็ดูว่าจริงๆจะเอาบิ๊กจิ๋วมาแล้วมันสภาพไม่ค่อยดี
13,500 อ๋อ
กระทิงแดงน่าจะดูดีกว่าก็เลยเอามา
กระทิงแดงก็โอเคอยู่ฮะ
ตัวนี้มาด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็จะถอดไหมเนี่ยเดี๋ยววันหลังมา มางวดหลังแล้วก็ถอดได้
อ๋อ
เราเอากลับใช่ไหม
เอากลับเลยก็ได้ครับ
ครับต้องให้เขาก่อน
เดี๋ยวช่างไก่เพราะว่าถ้าว่ามาเอามาดูอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะมาเอาไปพร้อม
ก็มาอีกสองรอบเพราะว่ามาดูก่อนเสร็จเครื่องแล้วก็มาอีกรอบใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
เราดูความเรียบร้อยว่าจะแก้ไหนบ้าง
อ๋ออ๋อได้ได้
ไหนช่างไก่เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยเอากลับก็ได้ถ้าอย่างนั้น
มันเรามารอบที่สองใช่ไหม
ครับมาครั้งที่สองเราค่อยเอากลับ
เดี๋ยวเอากลับไปเลยก็ได้มั้งล้อเนี่ยเดี๋ยวถอดเลยเดี๋ยวช่างไก่ถอดเลยเอานี่
อ๋อช่างไก่ถอดเลยก็ได้นะ
เอาล้อกลับไปก่อน
ช่างปุ๊บไปไหนช่างไก่
ครับเอาไปเทียบ
ฮะ
เอาไปเทียบบางโกน
เอาเที่ยวบางคน
อ๋อจะมาเที่ยวบางคนก่อนเขาจะติดไอ้นี่ด้วย
งั้นเดี๋ยว
อ๋อแต่รอบสองรอบสอง
ถ่ายรูปไว้ก่อน
เดี๋ยวกลับไปพร้อมหาง
หางนี่ทำหลังคา
น้ำมันลงก็ต้องไปเอาล่อเล็กใจนะหรือจะต้อง
อ๋อ
หรือจะยังไง
ก็คือ ก็ไม่ใช่ก็แต่ว่ามันเปลี่ยนเองได้มั้ยเหรอ
ได้กับ
ใหม่
24,000 ป่ะ 24,500
24,500แล้ว
ถูกมันทอย
จีมันเป็นเครื่องจีนนะ
ของตาสมิง
จีน จีน
เครื่องเรียนแบบ
ของตาสมิงของตาสมิง
โอ้
อืม
บ้านเราอยู่ชอบแตะเลยนะ
จี
แข็งที่ไหน
ก็ถ้าเราไปเอายันมาหรือคูเปต้า หน้าหลัง
ไฮดรอลิกหน้าหลัง
ครับผม
แล้วก็ปั๊มน้ำ
ตอนนั้นไม่ได้เอามาแต่ว่าเว้นไว้
เป็นได้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไว้จริง
เขาจะไปใส่ได้ปั่นไฟเลย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวก็เอามาให้เขา
อ๋อ
จะได้ทำให้เสร็จไปเลย
ติดตั้งเสร็จแล้วไปถึงนู้นเราจะได้ใช้บางทีอย่างก็คัน
จังหวะจะได้เท่ากัน
ก็เป็นไม่ได้ก็
เอาผ่าน
ไปบอกพี่วันก็เอามาเลยผ่านพวกที่ยาวจะมาติดนะเขาจะทำประเทศทีเดียวคนเดียวเลย
เพราะมันต้องทำพร้อมๆกัน
ไม่ใช่แล้วงั้นผมต้องมาอีก4
เด็ดแล้ว
ครั้งเลย3 ครั้งเลย
มาทำไม
ก็เอามาวางแล้วมาดูว่าเสร็จไม่เสร็จแล้วก็หรือว่าทีเดียวเสร็จแล้วก็กลับเลย
อ๋อ
ก็เอามาอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็อีกรอบ
เออ
ก็กลับมา
นึงมาก็เอาไปเลย
ตอนที่เสร็จแล้วก็มาเช็คมาได้เลย
วันเดียวนะ
เพ
ไปสองรอบ
ราะปกติผมก็ช่างไก่ก็เช็ค
สองรอบ
test อยู่แล้วก่อนที่ส่งงานลูกค้าต้อง
เทสดูเนี่ย
test อยู่แล้ว
ผมเทสหมดแหละ
สองรอบรอบ
ต้องลองไถก่อนละออกกันเถอะ
ลองหมดอะ
ครับต้องลองไถลองทำงานก่อนทุกอย่าง
นาเสร็จเป็นแปลงๆนะก็เล่นมันนะ
<laughs> นะตอนนี้เสร็จแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมีที่ไถแล้วมีที่รองแล้ว
มีที่ลองละ
โล่จริงเนาะ
อืม
เดี๋ยว
ปิดน้ำมันไว้เลยปิดน้ำมันมันจะไม่ไหล
เป็นโอลิงเป็นโอลิง
ปิดยังเนี่ยปิดยัง
เดี๋ยว
ไม่มีปัญหาหรอก
ปิดไว้ปิดไว้ นั่นแหละปิดไว้
ไม่มีปัญหาหรอกตอนเนี้ย ไม่มีปัญหา มันเป็นแค่โอลิง
ครับ ตรวจดูไอ้หลอดมันไม่แตกแล้วก็ไม่ต้องกลัวละ
เป็นอย่างเมื่อไข่แกะออกมาไข่ไหม
ซื้อทุกคันเขาเก่าเขาอ่ะแต่นี่มันอาจจะใส่เบกกิ้ง
เรื่องไหลเลยนั่งเครื่องของตัวของ